เราก็ มาทำแบบฝึกหัด มาทำแบบฝึกหัดกัน มามามานะคะ เขาบอกว่าจงจงหาผลลัพธ์ต่อไปนี้นะคะจงหาผลลัพธ์ต่อไปนี้อ่ะ เปลี่ยนให้อยู่ในรูปการหารก่อนนะคะโดยที่ตัวบนเป็นตัวตั้งตัวล่างเป็นตัวหารนะคะ อ่ะตัวบนตัวตั้งของเราก็คือเลขอะไรคะตัวตั้งของเราคือเลขอะไร
หนึ่งเศษสองส่วนเจ็ดครับ
อ่านี่คือตัวตั้งค่ะหารด้วยนะคะนี่นี่คือเครื่องหมายหารของเรานะคะหารด้วยอะไรคะ
ยี่สิบเจ็ด
หารด้วยยี่สิบเจ็ดค่ะนี่ จากนั้นถ้ามีจำนวนคละเนาะมันมีจำนวนคละครูก็เปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนนะคะโดยการเอาล่างคูณหน้าบวกบน เจ็ดคูณหนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่คะ
เก้าส่วนเจ็ดค่ะ
ได้เก้าส่วนเจ็ดนะคะจากนั้นครูก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณแล้วก็เปลี่ยนไอ้ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะคะเปลี่ยนกลับเศษเป็นส่วนนะคะซึ่งตัวส่วนของมันคือหนึ่งครูก็กลับมันขึ้นมากลายเป็นหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดนะคะมีอะไรตัดได้ไหมคะ
เก้ากับยี่สิบเจ็ดครับ
อ่ามีเก้านะคะตัดกับยี่สิบเจ็ดได้นะคะเก้าหนึ่งเป็นเก้า เก้าคูณอะไรยี่สิบเจ็ดคะ
สาม
สามค่ะหมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหมดแล้วเราก็เอาตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนได้เลย
หมดแล้วครับ
หนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นหนึ่งค่ะ เจ็ดคูณสามก็เป็นยี่สิบเอ็ดค่ะเป็นคำตอบสุดท้ายนะคะเพราะว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วทำต่อไม่ได้แล้วนะคะก็ตอบได้เลยนะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง อะไรเป็นตัวตั้งคะข้อที่สอง
สามส่วนสิบเอ็ดเป็น
อ่าสามส่วนสิบเอ็ดนะคะหารด้วยอะไรคะหารด้วยอะไร
สามส่วนสิบเอ็ด สิบเอ็ดส่วนห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบเอ็ดส่วนห้าสิบห้า
อ่าเศษส่วนห้าสิบห้านะคะซึ่งมันก็ไม่มีจำนวนคละอยู่แล้วนะคะเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็แค่เปลี่ยนหารเป็นคูณ นะคะกลับเศษเป็นส่วนนะคะโอเคอะไรตัดได้
สิบเอ็ดกับห้าสิบห้า
กับห้าสิบ
อ่าสิบเอ็ดนะคะตัดกับห้าสิบห้าได้นะสิบเอ็ดหนึ่งเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดห้าเป็นห้าสิบห้ามีอะไรตัดได้อีก
สามกับห้าสิบเอ็ด
สามตัดสามได้หนึ่งสามตัดอะไรอ่ะได้อะไรตัดห้าสิบเอ็ดได้อะไรคะ
สิบเจ็ด
ได้สิบเจ็ดนะคะ หมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วครับ
อ่าหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลย หนึ่งคูณห้าก็เป็นห้า หนึ่งคูณสิบเจ็ดก็เป็นสิบเจ็ด เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ตอบห้าส่วนสิบเจ็ดนะคะ โอเคต่อไปข้อที่สามค่ะข้อที่สาม ข้อที่สามอะไรเป็นตัวตั้งคะ
สองเศษสามส่วนสี่
สองเศษสามส่วนสี่
อ่าสองเศษสามส่วนสี่เป็นตัวตั้งหารด้วยอะไรคะ
หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบห้าค่ะ
หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบห้านะคะจากนั้นมันเป็นจำนวนคละครูก็เปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อนนะคะเปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อนจะได้ ล่างคูณหน้าบวกบนสี่คูณสองบวกสามได้เท่าไหร่คะ
สิบเอ็ดส่วนสี่ค่ะ
สิบเอ็ดส่วนสี่ครับ
อ่า ได้สิบเอ็ดส่วนสี่นะคะแล้วก็อันนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนก็แล้วกันนะงงอ่ะ อันนี้ก็เอาล่างคูณหน้าบวกบนเหมือนกันห้าคูณหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ
สิบหกส่วนห้าสิบห้าค่ะสิบหกส่วนสิบห้า
สิบหกส่วนห้า
อ่าเท่าไหร่คะสิบ
ส่วนสิบ
เจ็ดเหรอหรืออะไร
สิบหกส่วนสิบห้าค่ะ
อ่าครูเขียนผิดนี่หว่าครูลืมเขียนเลขหนึ่งไป ได้สิบหกส่วนสิบห้านะคะโอเคจากนั้นเราก็ค่อยเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ตัดได้ไหมคะ ตัดได้ไหมคะ
ตัดไม่ได้ครับ
ตัดไม่ได้ก็ต้องคูณเลยค่ะ สิบเอ็ดคูณสิบห้าได้เท่าไหร่คะ สิบเอ็ดคูณสิบห้า
หนึ่งร้อยหกสิบห้า
ได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าสี่คูณสิบหกได้เท่าไหร่คะ
สี่สิบสี่ค่ะ
สี่สิบสี่เหรอ
หกสิบสี่ค่ะ
หกสิบสี่ค่ะ
อ่า หกสิบสี่นะคะทีนี้มันเป็นเศษเกินเพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องที่สุดเราก็ต้องทำเป็นจำนวนคละก่อนโดยการเอาร้อยหกสิบห้านะคะ หารด้วยหกสิบสี่นะคะแล้วก็ดูว่ามันได้เท่าไหร่เศษเท่าไหร่หกสิบสี่คูณอะไรไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบห้าค่ะ
คูณสองค่ะ
คูณสองนะคะซึ่งคูณสองแล้วจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดลบกัน ลบกันเหลือเท่าไหร่เนี่ย
สามสิบเจ็ดค่ะ
อ่าลบกันเหลือสามสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นครูก็เลยตอบ จำนวนเต็มสองเศษสามสิบเจ็ดส่วนหกสิบสี่นะคะเป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่อะไรเป็นตัวตั้งคะ
ลบห้าเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ
ลบห้าเศษหนึ่งส่วนสามเป็นตัวตั้งหารด้วยอะไรคะ
สิบเศษสองส่วนสาม
สิบเศษสองส่วนสามก่อนจะทำอะไรก็ต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนโดยการเอาล่างคูณหน้าบวกบนนะคะล่างคูณหน้าบวกบน สามคูณลบห้าบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ
ลบสิบหกส่วนสามค่ะ
เครื่องหมายลบด้วยนะลบสิบหกส่วนสามนะคะแล้วก็หารด้วยสามคูณสิบบวกสองได้เท่าไหร่คะ
สามสองส่วนสาม
ส่วนสามค่ะ
สามสิบสองส่วน สามนะคะเอ้ยถูกไหมเออถูกแล้วนะคะทีนี้เราก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะคะลบสิบหกส่วนสามเปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนนะคะ อ่ามีอะไรตัดได้ไหมคะ
ลบสิบหกกับสามสิบสอง
ลบสิบหกหนึ่งเป็นลบอ่าหนึ่ง เป็นลบหนึ่งนะเป็นลบหนึ่งนะใส่เครื่องหมายลบให้ด้วย สิบหกคูณสองได้สามสิบสองมีอะไรตัดได้อีกคะ
สามกับสามค่ะ
สามกับสาม
สามกับสามนะสามหนึ่งสามสามหนึ่งสามนะคะโอเคเหลือแค่นี้ค่ะเพราะฉะนั้นลบหนึ่งคูณหนึ่ง ได้เท่าไหร่คะ
ลบหนึ่งค่ะ
ได้ลบหนึ่งเนาะหนึ่งคูณสองได้เท่าไหร่คะ
ลบหนึ่งครับ
สอง
สอง
สองเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วครูก็ตอบว่าลบหนึ่งส่วนสองนะคะเป็นคำตอบสุดท้าย ต่อไปข้อที่ห้านะคะข้อที่ห้าอะไรเป็นตัวตั้ง
สิบห้าส่วน
ส่วนสี่ค่ะ
ส่วนสี่ครับ
สิบห้าเศษสามส่วนสี่ตัวตั้งหารด้วยอะไรคะ
สิบเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ
อ่าเศษหนึ่งส่วนสองแล้วเครื่องหมายลบอ่ะ เครื่องหมายลบล่ะ
ใส่ครับ
ใส่ไปตรงไหนอ่ะ
ลบ ทั้งสองเลยค่ะ
ทั้งสองเลยครับ
ใส่ทั้งสองถ้าใส่ทั้งสองมันกลายเป็นบวกสิเห็นไหม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ นั้นใส่
อ่า
ใช่ครับ
อันใด
เราใส่ทั้งสองไม่ได้นะคะมันมีเครื่องหมายลบอยู่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นเราจะใส่ข้างบนหรือใส่ข้างล่างก็ได้นะคะตัวใดตัวหนึ่งนะมันมีแค่ตัวเดียวอย่าไปใส่สองตัวนะคะ อ่างั้นครูเลือกใส่ตัวข้างหน้าเลยแล้วกันนะคะ ครูเลือกใส่ตัวข้างหน้าเลยนะคะก็ใส่แค่อันเดียวพอจากนั้นเหมือนเดิมคือถ้าเป็นจำนวนคลาสก็ต้องทำให้เป็นเศษเกินโดยการเอาล่างคูณหน้าบวกบนค่ะ สี่คูณสิบห้าบวกสามได้เท่าไหร่คะ
หกสิบสามส่วนสี่ค่ะ ติดลบหกสิบสามส่วนสี่
ได้ลบหกสิบสามส่วนสี่นะคะแล้วก็ สองคูณสิบบวกหนึ่งค่ะ
ยี่สิบเอ็ดส่วนสองค่ะ
ยี่สิบเอ็ดส่วนสองนะคะหลังจากนั้นครูก็ ต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนซะ โอเคมีอะไรตัดได้บ้าง
สองกับสี่
หกสิบติดลบหกสิบสามกับยี่สิบเอ็ดค่ะ
อ่าอันนี้ตัดได้นะคะโดยเอาอะไรมาตัด
เอายี่สิบเอ็ดตัดค่ะ
อ่ายี่สิบเอ็ดตัดเลยยี่สิบเอ็ดหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดคูณอะไรได้หกสิบสาม
ติดลบสามค่ะ
อ่าติดลบสามแล้วก็มีอะไรตัดได้อีก
สองกับสี่ค่ะ
สองกับสี่นะคะสองหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นสี่เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ ลบสามส่วนสองคูณกับหนึ่งส่วนหนึ่งนะคะเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลยครูก็เลยตอบอะไรคะ
ลบสาม
ติดลบสามส่วนสองค่ะ
อ่า เป็นคำตอบสุดท้ายหรือยัง
ยังค่ะ
ยังครับจำนวนจำนวนค่าได้
ยังนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ เพราะมันเป็นเศษเกินเนาะทำให้เป็นจำนวนคละได้ว่า
หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามเอ้ยส่วนสอง
หนึ่งเศษหนึ่ง
หนึ่ง
ส่วน
เศษ
สอง
หนึ่ง
ติดลบไหม
แล้วก็ติดลบ
อ่าติดลบด้วยนะคะ
ติดลบค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ตอบลบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ